สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอมนะคะ ขอเวลาลูกค้า ห้า นาทีค่ะ ขออนุญาตมาแนะนำในส่วนของ เอ็ม จี สาม รุ่นดีคันนี้ค่ะ วันนี้นะคะอาจจะมีเอ่อแปลกหูแปลกตานิดนึงในเรื่องของสถานที่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรานำรถเนี่ยเข้ามาในส่วนของจุดล้างขัดเคลือบของที่ออฟฟิศเรานะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เป็น เอ็ม จี สาม รุ่นดี ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของ เอ็ม จี สาม นะคะ จะมีพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ มิติตัวถังอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ คูณกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด และคูณกับ หนึ่งพันห้าร้อยสอง มิลลิเมตรนะคะ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยค่ะ เหมาะกับการใช้ในเมืองหรือจะออกต่างจังหวัดก็ประหยัดพลังงานมากๆนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ ยี่สิบหกจุดสอง กิโลเมตร เอ้ย กิโลลิตร ขอโทษทีค่ะ บางครั้งก็ผิดๆถูกๆนิดนึง โอเค แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ เอ่อ รถ เอ็ม จี สาม Hybrid คันนี้นะคะ จะให้ในส่วนของล้อแม็กอัลลอย ห้า ก้านค่ะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ค่ะคุณลูกค้า ดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า เอช อี วี นะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์ E A T สาม สปีด ค่ะ พวงมาลัยคันนี้ได้พวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ รุ่นนี้อย่างที่แอมแจ้งไปตั้งแต่ต้นเลยว่ามันเป็นรุ่นดีนะคะ รุ่นดีภายในเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนเลยค่ะ เย็บเก็บได้ด้วยด้ายสีส้มนะคะ เรียบหรูดูแพงเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า อ่า นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเบาะนิดนึง เบาะคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ผ้า แล้วก็มีขอบข้างแถบนี้เป็นหนังนะคะ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยค่ะ แล้วก็สวยด้วย น่าจะ น่าจะระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะเนี่ย จะเป็นเบาะแบบ เอ่อ ปรับมือ ตั้งแต่รุ่นเริ่มไปถึงรุ่นท็อปก็คือรุ่น X เลยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ คุณลูกค้า ดูที่พวงมาลัยนะคะ พวง พวงมาลัยคันนี้เนี่ย ได้พวงมาลัย เอ็ม จี สี่ มาเลยค่ะ สามารถปรับได้ สาม แบบนะคะ เป็น Eco Normal แล้วก็แบบ Sport นะคะ ก็ถือว่าการใช้งานของพวงมาลัยค่อนข้างคุ้ม ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย แล้วก็ในส่วนของปุ่มเกียร์ค่ะ ปุ่มเกียร์ตัวนี้เนี่ย อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่ตอน เออ เมื่อกี้นะคะ ว่าจะได้ในส่วนของเกียร์ เอ่อ ไฟฟ้ามานะคะ แล้วที่กว่านั้นก็คือ ลูกค้าจะได้เบรกมือ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ แล้วก็ปรับโหมดในส่วนของเกียร์ด้วย ถือว่าโคตรคุ้มเลย ถ้าสมมติลูกค้าใช้งานได้จริงๆนะคะ หรือว่าใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีจุดในส่วนของใส่ของกระจุกกระจิกรวมถึงแก้วน้ำสองจุดตรงนี้ค่ะ พร้อมกับตรงนี้ก็จะมีที่วางของอีกสามารถวางโทรศัพท์ได้เช่นกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะเปิด แล้วก็วางของด้านในได้อีกนะคะ ถือว่าคันนี้คุ้มมากๆสำหรับลูกค้าที่จะใช้งานคนเดียวนะคะเอ่อหรือว่าจะใช้งานเป็นครอบครัวก็พร้อมเลย เพราะว่าทุกที่มีที่ให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ ค่ะ ในส่วนของถุงลมนิรภัยคันนี้นะคะ จะมีให้ลูกค้าทั้งหมด หก จุดเลยนะคะ ถือว่า safe ในเรื่องของความปลอดภัยมากๆ ลำโพงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีให้ หก จุดเช่นกันค่ะ สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto นะคะ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยค่ะ ในส่วนของช่องแอร์หรือว่าตัวจุดปรับอากาศนะคะ ด้านหน้ามีแล้ว ด้านหลังยังมีให้อีก สอง จุดแบบแยกการทำงานนะคะ ซ้ายขวาได้เลยค่ะ ในส่วนของเรื่องเซ็นเซอร์นะคะ หรือว่าระบบความปลอดภัยนะคะ คันนี้ให้เซ็นเซอร์ด้านหลังมานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคันนี้จะไม่ได้กล้องรอบคันนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาให้กล้องถอยหลังมา แล้วก็แสดงผลหน้าจอด้านหลังด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ภายในนะคะของตัวห้องเก็บสัมภาระตรงนี้ค่อนข้างที่จะกว้าง ค่อนข้างที่จะลึกเลยค่ะ คุณลูกค้า ลึกมากๆเลย ถือว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ให้มาพร้อมกับในส่วนของตัวบังสายตาตรงนี้ด้วยนะคะ เบาะหลังเนี่ยสามารถปรับได้นะคะ ก็พับได้อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มมากค่ะ ในส่วนของประตูฝาหลังเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ออโต้แต่ว่าเป็นในส่วนของโช้คค่ะ ระบบโช้คให้มาไม่ขี้เหร่เลยนะคะ ค่อนข้างกว้างด้วย ลูกค้าสามารถที่จะขนของเก็บของย้ายของได้เลยนะคะ น้ำมันนะคะ คุณลูกค้าจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ซ้ายมือของคนขับนะคะ ตรงนี้แนะนำให้เติมอยู่ที่ อี ยี่สิบ เก้าห้า นะคะ แล้วก็ เก้าหนึ่ง เราละไว้ก่อน เพราะว่า ในส่วนของ เอ็ม จี เนี่ยแนะนำให้เติม อี ยี่สิบ ก็ได้ค่ะ ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เราจะจบคลิปกันแล้ว แต่แอมขออนุญาตมาแนะนำในส่วนของกุญแจนะคะ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะคะ ทั้ง สอง รุ่นเลยก็คือรุ่น D และรุ่น X นะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะอยู่ห่างจากรถนะคะ ประมาณ แปดสิบ เซนแล้วก็ใช้การกดจากปุ่มนี้ได้เลยเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของกุญแจค่ะ สามารถที่จะเปิดประตูหลังหรือประตูท้ายรถเนี่ยได้ด้วยกุญแจรีโมทเหมือนกันโดยการกดค้างไว้นะคะ ประมาณนี้ โอเค ข้อมูลน่าจะเพียงพอแล้วใช่แล้วค่ะ
เพียงพอ
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ สามารถติดต่อแอมได้ในช่องทางนี้ แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องกุ้งที่มาเป็นตากล้องให้ สามารถติดต่อน้องกุ้งได้เช่นกัน
ค่ะกุ้งค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย